สวัสดีค่ะพบกับสะเก็ดข่าวนะคะแฟนๆสะเก็ดข่าววันนี้ดูให้ดีนะคะเพราะว่าเรามีของรางวัลพิเศษมาแจกค่ะแต่ว่าต้องตอบคำถามให้ถูกนะคะก่อนอื่นค่ะคุณผู้ชมคะไปกดไลค์ที่แฟนเพจสะเก็ดข่าวของเราก่อนเลยนะคะและมาดูสะเก็ดข่าวแรกกันก่อนค่ะคุณผู้ชมเคยไปที่นี่ไหมคะพระธาตุอินแขวนแม้สวยงามค่ะแต่ถ้าเกิดว่าคิดว่าไกลเกินไปยังไม่เคยไปแนะนำที่นี่ค่ะ ไปกันที่วัดเทวรูปทรงธรรมนะคะอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาแม้บรรยากาศนี่สงบร่มรื่นเพราะว่าอยู่ท่ามกลางธรรมชาติมีภูเขาโอบล้อมแต่ที่จะพาไปโน่นค่ะบนยอดเขาเห็นไหมคะมีก้อนหินตั้งอยู่ค่ะแล้วก็ตั้งอยู่หมิ่นเหม่จะตกก็ไม่ตกเดินไปดูใกล้ๆได้นะคะแต่เหนื่อยค่ะเพราะว่าต้องปีนเขาขึ้นไป แต่พอไปถึงเห็นวิวเขาใหญ่แม้หายเหนื่อยทีเดียวค่ะส่วนก้อนหินก้อนนี้นะคะทางวัดนี้เคยพยายามจะเอาลงแล้วแต่ว่าลงไม่ได้ค่ะและดูไปดูมาคล้ายพระธาตุอินแขวนของพม่าเหมือนกันนะคะเขาก็เลยตั้งชื่อว่าหินแขวนซะเลยค่ะส่วนทางด้านฐานของหินนะคะเห็นไหมคะไม้ขนาดเล็กๆแล้วก็ก้านธูปเนี่ยเชื่อว่ามาค้ำยันแต่จริงๆลองเอาไม้ออกยังไงยังไงก้อนหินก็ไม่ตกค่ะ